ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมทู่จิ๋วนะคะ เบ็ดที่เราเล่นวันนี้ก็ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ เรามาดูกันเลย โอ้โห เห็นไหมมา มาถึง สองสาม ตาแรกก็บวกแล้วนะคะ เฮ้ย เต็มแผงขนาดนี้ ตัววายได้อีก เฮ้ย อือหือ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เล่นยังไม่ถึงนาทีเลยมีเงินได้ใช้ สี่ร้อย แล้วอ่ะ เราก็มาปั่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อื้อหือ ปั่นกันไปยาวๆเลย เล่นออโต้แล้วกัน เคมา โอ้โห ตัววายมาจ้ะ อือหือ คิวมา แล้วก็ปั่นกันไปเล่นนะคะ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะคะ เบ็ดขั้นต่ำเกมนี้มีอยู่ อยู่ที่ สี่ บาทนะ แต่วันนี้เรามาเล่น ยี่สิบสี่ บาทนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ตัววายมาว่ะ เฮ้ย เอว่ะ เฮ้ย scatter สี่ตัว อะไรเนี่ย free game มาจ้า ไปกันเลย เคมา คูณสอง เฮ้ย ขนมปังเข้า อย่างนี้ก็วายมาสิครับ โอ้โห คูณสาม คูณสี่เข้าไปแล้ว คูณห้าเข้าไปอีกจ้ะ โอ้โห ขนาด free spin ตาแรกก็บวกมาขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาลุ้นกันเลย ที่เหลืออีกสิบกว่าตาเนี่ย จะทำให้เรามีเงินใช้เท่าไหร่ มีทุนมาแค่พันกว่าบาทนะ ตอนนี้สองพันแล้วนะคะ มาเลยจ้ะ โอ้โห สิบมา แยกอีก คิวอีกตัววายลงแล้วว่า ดูในเอเข้า เอ้ยแยกเข้าก็ยังดีวะ โอ้โห บิ๊กวินมาแล้วจ้า เล่นง่ายจ่ายจริงต้องเกมนี้เลยลุงทูตจิ๋วของเรานั่นเองนะคะได้มาอีก หนึ่งพัน กว่าบาทนะ กำไรเน้นๆเลยนะคะบอกแล้วว่าเกมนี้จ่ายจริงๆนะคะ โอ้โห ต้องขอบคุณสูตรเขาจริงๆนะคะสูตรเขาบอกว่าเกมนี้จ่ายดีนะเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าเท่านั้นเองเราเชื่อสูตรนะคะเราถึงมาถึงจุดจุดนี้ได้ โอ้โหพลาดไป ไปอีกค่ะ อือหือ เอ้ยยังมาว่ะ ขนมปังไหมแยกเข้าว่าตัววายมา ขนมปังต้องเข้าแล้วงานเนี่ยโอ้โห ได้มาอีกเจ็ดร้อย โอ้โหบิ๊กวินมาอีกแล้วลงทุน หนึ่งพัน กว่าบาทได้มา สามพัน กว่าบาทแล้วนะคะตอนนี้ สุดยอดจริงๆเกมนี้คุณลุงทูนะคะต้องขอบคุณคุณลุงทูจิ๋วนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานั่นเอง ยังไงนะคะก็อย่าลืมเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทำคลิปดีๆออกมากันอีกได้เลยนะคะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ